งองแงจากการถ่ายปฏิทินไปแล้วไปไปโอดิโอเอ็นดู อยากถ่ายแบบเซ็กซี่ธนดล อืม ปีหน้าก็ยังคู่นะจ๊ะ น้องบอกอยู่แล้วว่า เอ่อ งานน้องตอบชัดเจนมากนะทุกคน งานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคู่ก็ยังมีตลอดทุกเดือนแล้วใดๆคืออย่างที่น้องบอกน้องก็อาจจะมีการแบบว่าไปเอ่อทำอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม เหมือนน้องนุกอ่ะ น้องนุกเขาก็บอกว่าเขาก็ว่างนะ น้องเขาว่าง มันจะเป็นทางน้องปายมากกว่าที่น้องแบบว่า คือมันก็จะมีหลายๆคนว่า เออทำไมคู่น้อยอะไรอย่างเงี้ย ด้วยตัวน้องปายอ่ะ เขาจะเป็นแบบว่าทำอย่างอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนน้องนกก็มีละครมีคอนเสิร์ต น้องปายเขามีซีรีส์มีถ่ายแบบอะไรของน้องเยอะแยะมากมายเนาะเป็นอะไรที่เข้ามาใหม่ เป็นอะไรที่น้องเติบโต เขาตอบดีมาก เขาเป็นผู้ใหญ่มากอะทุกคน เขาเป็นผู้ใหญ่มาก ชอบน้องนุก อะไรที่ผ่านมาไม่ดีไม่จำค่ะ อืม จำแต่เรื่องที่ดีๆ ไม่น่าจำได้แต่ปาย อุ๊ย อืม น่ารักมาก เขาน่ารักมาก เขาโตเป็นผู้ใหญ่มากนะทุกคน
เอาเอาเอาตัวที่เพิ่งขายไปเมื่อกี้ ผมก็ชอบ เพราะว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ความเป็นวินเทจความเป็นเก่า
ว้าว
ความความเป็น มีแซว <laughs> ผมมองว่าความความเป็นความเป็นความวินเทจเนี่ยมันมันมันไม่เคยเก่า ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนยุคไหนอะไรเงี้ย
อืม แต่ปีหน้าน่าจะเป็นแบบสายแฟชั่นขึ้นมาหน่อยแฟชั่นไม่เนื่องด้วยแบบสไตล์ลีกหรือว่าว่าเสื้อผ้าหน้าผมผมว่ามันน่าจะ
ครับ
go inter ขึ้นไปอีกหน่อยอันนี้มันแบบย้อนยุคลงมาแล้วปีหน้าก็น่าจะเป็นแบบแฟชั่นจ๋าๆใช่ครับ
มีมีครับ
คอนเสิร์ตคู่อยู่กับทุกเดือนเลยครับทุกอาทิตย์ใช่ก็ยังรับงานคอนเสิร์ตคู่เหมือนเดิมก็ยังออกงานด้วยกันเหมือนเดิมเป็นนุกปายเหมือนเดิมครับ
ผมว่างตลอดนะ ผมผมจะมีเอ่อละครจันทร์อังคารพุธ
อ่า
นี่วันวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยผมจะไม่ได้รับคอนเสิร์ตเพราะว่าผมถ่ายละคร แล้วนอกนั้นก็รับคอนเสิร์ตเดี๋ยวก็มีคู่ก็มีครับ ก็พอมีครับ <laughs> ไม่ใช่อย่างว่านั่นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขาหมั่นไส้พอมีพอมีพอมีเออ
เออพอมี
พอไปวัดไปวาสำหรับผมก็เออที่ตั้งแต่เข้ามาในวงประมาณห้าห้ากว่า อืม
ใช่ครับ
ถ้ามาอยู่ในวงวงการจริงๆวงการเป็นนักร้องจริงก็ประมาณห้าปีเนาะแต่ถ้าเข้ามาอยู่ในวงการมาเอ่อกว้างขึ้นคือการการเป็นนักแสดงการเป็นเอ่อนักร้องการเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่หลากหลายขึ้นก็คือ นี่แหละ เมื่อปีที่ผ่านมาที่พวกเราทั้งสองคนได้เข้าได้เข้ามาแบบจริง ๆ จังๆอ่า
คือถือว่าเป็นการเริ่มต้นของเราเอง
ใช่ใช่
จากจากที่แรกที่เรามีสังกัดหรือมีค่ายแล้วแล้วพอได้ออกมาทำเองแบบจริงๆจังๆบริหารงานเองหรือว่าเป็นคนดูแลระบบบริษัทเองก็ประมาณปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ทุกๆปีไปเชื่อว่าทุกๆทุกๆปีของนุกปายมันจะเติบโตขึ้นไปตั้งแต่ปีแรกที่ที่นุกปายแบบ fever เลย ช่วงนั้นแบบข่าวเราออกมาเยอะๆเยอะแยะเยอะแยะแบบโอ้โหมรสุมดราม่ามันหนักมากจนจนวันนั้นไม่คิดว่าเราจะผ่านมาได้แต่พอปีต่อไปเราเตรียมรับมือมันมาเรื่อยๆเหมือนกำแพงมันสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วพอตกมาตอนปีต่อไปอะครับปีปีที่แล้วที่เราได้ออกมาทำกันเอง
อืม
มันยิ่งเป็นกำแพงกำแพงที่มันแน่นหนามันก็หนาขึ้นไปอีกเพื่อ save การการกระแทกของเราเพราะว่าเรามีภูมิภูมิมากขึ้นแล้วแบบว่าการรับมือของเรามัน
อืม
มันรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นกว่ากว่าห้าปีที่แล้วใช่ครับ
โตขึ้นนะพี่เอาง่าย
อืม
ทุกคนแหละครับจริงๆในในวงการไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นดาราหรือเป็นเป็นอะไรมันทุกคนแหละต้องเจอเรื่อง
อ่า เออ
ดีและไม่ดีหมดแหละ
ใช่
นะครับก็โตขึ้นเราทั้งสองคนโตขึ้นมันก็เลยทำให้แข็งแกร่งขึ้นแค่นั้นเอง
ใช่ เยอะขนาดแบบว่า ขนาดปีนี้แบบถือว่า เราเก่งขึ้นมากแล้วแต่ก็ยังมีดราม่าเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่ามัน
อืม
ก็มันมีมีรอบตัวธรรมดามันมันเป็นสิ่งที่เพราะว่าบุคคลสาธารณะทุกคนต้องพบเจออยู่แล้วเพราะว่าความดังมันก็มาใช่ ผมแทนตัวเองว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
เพราะว่าเขาเขาเป็นพวกอปพลเป็นพวก่เป็นพวกดับเพลิงอะไรเงี้ย
เออ ใช ดูแลดูแลอะไร
จริงๆตัวเองมันรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเก่งมากครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทำงานหรือทางด้านชีวิตหรือจิตใจคือที่ผ่านมานุกนุกนุกจะจำแต่สิ่งที่ดีๆครับ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่คือตัวเองเคยผิดพลาดก็ให้มันเป็นบทเรียนแล้วก็ อาจจะคัดออกจากสมองอาจจะไม่ได้จำอะไรเงี้ยหรือสิ่งที่ไม่น่ารักก็ไม่จำส่วนมากจะจำแต่ที่ผ่านมาคือ อันไหนดีๆและต่อไปเราจะทำอะไรมากกว่าแค่นั้นเองครับ